สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whiteapi อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยไว้จะมาในคลิปที่ชื่อว่าเพราะโลมาไม่ใช่ปลาค่ะ แต่โลมาที่ไว้พูดถึงเนี่ยก็คือเจ้านี่ค่ะทาดา นี่คือเจ้าต้นปลาโลมานะคะ เหตุที่เขาชื่อต้นปลาโลมาก็คือว่านี่ ใบของเขานะคะ มันจะเหมือนตัวปลาโลมาที่กำลังจะกระโดดลงทะเลนะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าสังเกตตัวที่เป็นสาย ห้อยลงมาจากกระถางนะคะ มันจะเหมือนตัวปลาโลมาหลายๆตัวพยายามจะกระโดดลงไปที่ทะเลอะไรอย่างนี้เนาะ น่ารักมากเลยทุกคน มันก็เป็นเหมือนกิมมิคของต้นนี้นะคะ นี่ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ไว้จะมาในสี่ section ใหญ่ๆ อันแรกเป็นดินที่ปลูก อันที่สองเป็นน้ำ การรดน้ำต้องรดยังไงอะไรยังไง อันที่สามเป็นเรื่องของแสงแดดนะคะ สี่เรื่องของการขยายพันธุ์ และสุดท้ายเนี่ยไว้จะมีบอกเคล็ดลับกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการดูแลเจ้าต้นปลาโลมาต้นนี้กันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะคะ ว่าต้นนี้เนี่ยไว้ได้มาจากงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ในราคาแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนั้นกระถางน่าจะประมาณ สามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่งได้นะคะ คือต้นไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เลื้อยยาวอะไรขนาดนี้นะคะ แต่ว่าก็เลี้ยงมาประมาณสี่เดือนครึ่งนะคะ น้องก็พัฒนาการมาได้เป็นไซส์นี้แล้วนะคะ จากต้นละแปดสิบกลายเป็นต้นละ หลายร้อยอยู่นะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็ เริ่มจากเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ ดินนะคะ เป็นเบสของทุกๆอย่างเลยนะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมาก คือถ้าสมมติว่าน้ำได้แสงได้แต่ดินมันไม่โอเค มันแฉะไป มัน มันไม่ระบายน้ำ มันไม่โปร่งเนี่ย มันก็ไม่โอเคนะทุกคน ต้นไม้เรามันก็อยู่ไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นดินที่ไว้ใช้เป็นดินที่ไว้ผสมเองนะคะ เป็นดินลักษณะที่มีต้องความโปร่งมากๆเลย สำหรับสูตรผสมดินนะคะ สามารถดูได้จากคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ เป็นสูตรผสมดินเดียวกับแคคตัสนะคะ ยังใช้สูตรนั้น สูตรเดิมแล้วก็สูตรเดียวที่ใช้กับไม้อวบน้ำทุกประเภท สำหรับที่ไว้เลี้ยงอยู่นะคะ step ที่อ้อมาเรื่องของดินยังไม่จบก็คือ เนื่องจากต้นนี้เป็นต้นที่ค่อนข้างชอบน้ำ เพราะฉะนั้นไว้จะใช้กระถางพลาสติกนะคะ ในการปลูกเขาเนาะ เนื่องจากว่ากระถางพลาสติกจะเป็นช่วยอุ้มน้ำได้ดีกว่านะคะ คือถ้าเป็นพวกกระถางดินเผาเนี่ยมันจะระบายน้ำระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะ อย่างต้นที่ชอบน้ำเนี่ยไว้จะพยายามเลี้ยงเขาใน ภาชนะที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ ตอนลงปลูกนะ เวลาเราลงปลูกเนี่ยเราผสมดินเอง เราใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ เราใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือเทอร์โมโคสก็ได้ที่ก้นหลุมของมันนะคะ ตอนปลูกก็จะช่วยให้น้องเขาเนี่ยโตได้ไวขึ้นนะทุกคน step ที่สองนะคะเป็นในเรื่องของน้ำน้ำเนี่ยไว้จะลดวันเว้นวันนะคะแต่ถ้าช่วงไหนที่ฝนตกหนักหรืออากาศชื้นมากๆเนี่ยก็จะ สองถึงสาม วันทีคือเราต้องดูประเมินสถานการณ์ของหน้าดินเขาเนี่ยเป็นกรณีกรณีไปนะคะแต่ไว้เนี่ยจะไม่ลดให้น้ำเนี่ยมันไหลออกนอกกระถางเนาะคือเนื่องจากต้นนี้มันชอบน้ำเราจะรดให้มันบ่อยๆแต่จะไม่ได้รดครั้งหนึ่งเยอะนะคะเพราะมันก็จะมากเกินไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้จะรดแค่พรมๆเขาราดๆเขาซึ่งถ้าจะบอกกะปริมาณเนี่ยมันคงไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าคือคือรดบ่อยๆแล้วก็รดไม่ไม่ต้องเยอะขนาดน้ำไหลก้นกระถางนะ สังเกตนะคะไว้เนี่ยจะใช้ดินอะคาดามะในการโรยหน้าไม้อวบน้ำทุกต้นนะคะดังนั้นเนี่ยดินอะคาดามะมันมีประโยชน์ที่เราเนี่ยสามารถที่จะดูได้ว่าต้นไม้เนี่ยมันต้องการน้ำอีกหรือยังคือดินมันแห้งหรือยังอะคาดามะนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะสามารถดูได้เลยตรงนี้ก็คือไว้ไม่ได้รดมาสัก สองวันแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะมันก็จะเป็นแห้งๆลักษณะแบบนี้แต่ว่าถ้าดินอะคาดามะมีลักษณะที่ เข้มขึ้นสีน้ำตาลเข้มนี่คือมันกำลังแฉะอยู่ก็คือยังไม่ต้องไปรดมันนะทุกคน นี่นะคะแล้วก็ประโยชน์ของการใช้ดินอะคาดามะเนี่ยมันช่วยให้ตัวราก ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมอะ ตัวรากของตัวเนี้ยมันจะแตกมาเกาะที่ดินอะคาดามะได้ด้วยอะนี่นี่นี่เห็นไหมทุกคน ใช่ ซึ่งมันดีมากๆเลยคือมันนอกจากสวยแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเห็นเรื่องของความชื้นของหน้าดินได้ด้วยและ step ที่สามประโยชน์ที่สามของมันก็คือให้ตัวเจ้า พวกรากอากาศของเขาอะค่ะเลื้อยมาเกาะได้ด้วยทุกคน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้สนับสนุนมากนะให้ทุกคนใช้ดินอะคาดามะในการโรยกระถางต้นไม้นะอืม step ที่สามนะคะเป็นเรื่องของแสงแดดนะต้องเล่าก่อนว่าจริงๆไว้ไม่ได้เลี้ยงตรงนี้นะคะไว้จะเลี้ยงใต้สแลนสีเขียวซึ่งสแลนนั้นเนี่ยมันจะกรองแสงได้ประมาณกันแสงได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่แน่ใจประมาณนี้เนาะแล้วต้นนี้ก็จะไปแขวนอยู่ใต้สแลนสีเขียวนั้นนะคะนี่คือเพื่อการถ่ายทำคลิปนะก็เลยเอามาตรงนี้ไม่งั้นน่าจะเขียวทุกอย่างจะเขียวมากทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเราเลี้ยงใต้สแลนนะคะแสงก็คือโดนตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงหรือบ่ายสองเลยนะคือ เราค่อนข้างให้เขาโดนแดดเยอะแต่แดดมันไม่ได้จัดไม่ได้แรงเพราะว่าเรามีสแลนช่วยปกคลุมเขาอยู่นะคะ แล้วก็ให้น้ำบ่อยด้วยอืม สำหรับอันต่อไปนะคะเรื่องของการขยายพันธุ์ต้องบอกว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ขยายพันธุ์ได้ ง่ายมากๆทุกคนแค่ตัดเขานะคะตัดก้านตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยแล้วไปปักลงดินเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยที่จะ ขยายพันธุ์เขานะคะแต่สำหรับไว้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบนะคะให้น้องเนี่ยมียอดกุดทุกคนสังเกตว่าของไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายที่เป็นยาวๆมากๆนะคะยอดเขาจะไม่กุดอะ เพราะไว้ไม่ชอบไปตัดตัดให้มันกุดอะเพราะว่าคือคือเวลาเพาะนะคะเราจะตัดตรงไหนก็ได้เนี่ยตัดตรงนี้ก็ได้เนี่ยตัดเลยชุบแล้วก็ไปปักดินนะคะจะตัดตรงไหนก็ได้แต่ไว้ไม่ชอบให้มันยอดมันกุดเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้จะไม่ได้เพาะพันธุ์เขานะคะแต่ว่าก่อนที่น้องเนี่ยจะเลื้อยลง ขอบกระถางนะคะไว้จะพยายามพันเขาให้ทั่วกระถางก่อน นะคะพันเขาให้รอบๆกระถางก่อนแล้วก็พอมันเต็มแน่นปุ๊บก็ค่อยๆให้เขาตกลงมาได้นะคะหรือตกลงมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันเนาะบางคนอาจจะชอบแบบขยายพันธุ์ตัดชามอันนึงก็ได้นะคะไม่มีปัญหาเนาะแต่เออแล้วแต่คนสำหรับทริคนะคะหรือเคล็ดลับที่ไว้ใช้ในการดูแลเจ้าต้นโลมาเป็นพิเศษเนี่ยคือการให้ปุ๋ยนะคะไว้จะใช้ปุ๋ยเทอร์โมโคสมันจะมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆสีเทาๆนะคะหาซื้อได้ตาม
ค่ะ
Shopee ตามเน็ตทั่วไปราคาไม่สูงมากนะคะก็ประมาณสี่เดือนครั้งนะคะดูว่าถ้าปุ๋ยมันละลายหมดแล้วเนี่ยก็หยอดให้เขาเพิ่มไปอีกตรงหน้าดินนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยชอบน้ำมากทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ไว้ให้เนี่ยก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะคือไว้จะให้เขาโดยใช้น้ำฝนนะคะหรือว่าถ้าช่วงไหนเนี่ยไม่มีน้ำฝนเนี่ยไม่ได้รองน้ำฝนไว้ก็จะใช้เป็นน้ำประปาที่วางตั้งทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วันหรืออาจจะถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะให้ตัวคลอรีนเนี่ยมันระเหย ออกไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยรดน้ำเขานะทุกคนหลังจากที่ทำสูตรนี้เนี่ยพูดได้เลยว่า ใบดกมากทุกต้นนะไม่ใช่เฉพาะเจ้าต้นปลาโลมาแต่ไม้อวบน้ำทุกต้นนะคะไว้ทำแบบนี้หมดคือให้น้ำฝนเขาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าใบจะดกแน่นมากยอดจะแตกเร็วมากแล้วก็จะมีต้นอ่อนเกิดขึ้นใหม่เนี่ยเยอะมากทุกคนอันนี้ก็คือเป็น เคล็ดลับนะคะซึ่งอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะในการดูแลต้นไม้ของคุณเนาะ โอเคสำหรับใครที่มีคำถามอะไรหรืออยากคอมเมนต์ติชมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ